สวัสดีครับผมแมนเทพสถิตสิทธิรุ่งครับปัจจุบันเป็นฝ่ายการตลาดของบริษัท PU Network ดำรงตำแหน่ง Ruby Star ครับ เมื่อก่อนก็ทำอาชีพประมงครับ ก็ได้มั่งไม่ได้มั่งครับมาประสบ เขาเรียกว่า ภัยพิบัติก็คือพายุลินดาเนาะตอนพ.ศ. 39 จากบ้านหลังใหญ่ๆนะครับเหลือเสาแค่ต้นเดียว ก็พอบ้านพังปุ๊บก็ไปกู้หนี้ยืมสิน เนี่ยครับแล้วก็มาปลูกเป็นเพิงเล็กๆอยู่ก่อน ก็คือ มันก็ไม่เหลืออะไรนะครับมาปลูกเพิงเล็กๆอยู่แล้วก็ อาศัยข้าววัดมั่งอะไรต่ออะไรมั่ง มันก็กลายเป็นจุดหักเห ทำให้เราต้องเข้ากรุงเทพไปหางานทำ ลำบากจริงครับก็เลยบอกกับคนที่บ้านว่า ผมอยู่ไม่ได้นะ คือผมต้องไป ตั้งหลัก ก็คือมันไม่เหลืออะไรแล้วครับ คือเราต้องต่อสู้แล้วก็ดิ้นรน ไปอยู่ ปีแรกๆก็ไปอยู่ปั๊มก่อนทำงานเป็นเด็กเติมก๊าซ ค่าแรงประมาณเดือนหนึ่ง10,000แล้วก็ส่งกลับบ้าน ด้วยก็แล้วก็ค่าห้องประมาณ 2,000 กินแต่มาม่าครับเดือนหนึ่ง เพื่อให้ตัวเองอยู่ได้ ช่วงที่ผมทำรอพอครับโควิดเข้ามาพอดีเลยครับ ช่วงนั้นนะครับชีวิตตกต่ำสุดเลย เพราะว่าคือสัญญาเขาต่อปีต่อปี ปีต่อปีปุ๊บพอมีโควิดปุ๊บเขาไม่ต่อสัญญาให้ คือผมรู้ตัวอีกทีเนี่ยผมตกงานแล้ว ก็ ตกงานอยู่ 2-3 เดือนนะครับคือไม่รู้ตัว ตกแบบโดยที่ว่านายจ้างบอกว่าเขาไม่ได้ต่อสัญญาให้เรา ทีนี้สิ่งที่ผมกังวลที่สุดเลยก็คือ จะเอาเงินไหนส่งกลับบ้าน แล้วก็จะเอาเงินที่ไหนเลี้ยงครอบครัว คือเราตกงานนะครับช่วงนั้น มันถึงทำให้เรารู้สึกว่าแย่สุดต้องเขี่ยมกินนะพี่ เขี่ยมกินเขี่ยมอะไรต่ออะไรทุกอย่างเลย เพื่อประหยัดเพื่อให้ตัวเองอยู่รอดในสถานการณ์ช่วงนั้น ช่วงที่ผมเป็นรอพอครับเป็นถึงแม้จะเป็นช่วงที่แย่ที่สุดแต่ก็ เป็นช่วงที่ดีที่สุดของชีวิตเหมือนกันครับเพราะว่าทำให้ผมได้พบ ภรรยาคู่ชีวิต เห็นแอบมองเขาอะครับเรื่อยๆเขาขับรถเข้าขับรถออกก็ตะเบะใส่ แต่ก็ไม่รู้จะพูดจะบอกยังไง จน มันสุดมันสุดแล้วครับพี่คือมันสุดเลย เขาลงมาจากรถวันนั้นเขามารอเพื่อนเขาลงมาจากรถผมก็เลยเดินไปหาที่รถเลย บอกมีผมถามเลยมีแฟนไหม แล้วก็จีบเลยเอาเดี๋ยวนั้นเลย
สวัสดีค่ะ เดียเกษณี อินแปลงค่ะ อยู่จังหวัดสมุทรสงคราม ปัจจุบันทำงานอยู่ที่บริษัท PU Network เจ้าหน้าที่ฝ่ายการตลาด ตำแหน่งทางธุรกิจ Ruby Star ค่ะ ค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะ เดียก็เคยเป็นพนักงานส่งของอะค่ะ เหมือนกับว่าเราแพ็คของแล้วก็รับจำนวนออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งแล้วก็กระจายตามบ้านนะคะ ก็ใช้เวลาทำงานอยู่ที่ตรงนี้ก็ประมาณ 10 ปีอะค่ะ ทั้งยกด้วยนะคะ แพ็คของด้วยทำให้เรารู้สึกว่าเราทำงานหนักมาก ร่างกายเราไม่ไหวเพราะเราเป็นผู้หญิงเมื่อก่อน เราจะต้อง ตากแดดด้วย เวลาส่งของยกของไปตามบ้านเงี้ยเราก็ต้องเดินตากแดด ทีนี้ก็คือร่างกายที่เรารับกับการยกของหนักทุกวันทุกวันนะคะทำให้มีปัญหาเกี่ยวกับมดลูกนะคะ แล้วก็อาการปวดหลัง เพราะว่าช่วงที่เดียเย็บผ้าอยู่นะคะ เจอสถานการณ์โควิด สถานการณ์โควิดทำให้งานที่เราทำอยู่นะคะ ไม่มีงานที่จะให้เรารับเหมาเหมือนเดิมนะคะ จากที่เคยได้ทุกวันนะคะ เดือนละเป็นหมื่นๆนะคะ ตกเหลือมาประมาณ 5,000 ถึง 6,000 ซึ่งไม่พอค่าห้อง ค่างวดรถ หรือค่าใช้จ่ายต่างๆ อย่างที่เราเคยได้นะคะ คือปกติแล้วอะเดียเป็นคนที่จะรับผิดชอบครอบครัวทั้งนั้น ก็เปรียบเสมือนเสาหลัก ถ้าเราล้ม เราจะไม่ เอาความล้มเหลวเนี่ยไปให้พ่อกับแม่ เราเป็นคนรับผิดชอบทั้งหมดในครอบครัว คือถ้าเราไม่มีตังค์ สิ่งตรงนั้นก็คือไม่มีใครที่จะมาดูแลหรือรับผิดชอบแทนเราได้ ถ้าตัวเราไม่มีเงินที่จะช่วยให้ครอบครัวได้อยู่ได้กินนะคะ ทั้งเรื่องอาหารการกินทุกอย่างล้วนแหละเป็นคนที่แบกไว้หมดคนเดียว ถึงแม้เดี๋ยวจะเหนื่อยมากแค่ไหนนะคะ ก็ไม่อยากบ่นให้ใครได้ยิน อยากจะทำให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็สบายนะคะ ด้วยสองมือของเดียเอง ค่ะก็เดียเจอกับแมนได้ยังไงก็คือแมนเขาก็เป็นรปภนะคะที่โรงงานเดียทำอยู่แล้วก็เดียก็ทำงานทุกวันเช้ามาเย็นกลับเนี้ยก็เจอเขาทุกวันนะคะเขาก็ แอบมองก็เลยหลังจากวันนั้นที่เพื่อนมาบอกเราก็เลยแบบว่าเอ้ยลองสังเกตดูอ่ะเอ้ยจริงไหมเงี้ยเขาก็ วันตอนเลิกงานวันหนึ่งเขาก็แอบมาขอเบอร์หรือขอไลน์เงี้ยแต่เราก็ ยังไม่ให้ดีกว่านะ เพราะว่าเขาเหมือนแบบ ชอบเราจริงเหรออะไรอย่างเงี้ยเพื่อนนะคะแอบให้ไลน์เขาไปอย่างเงี้ยให้เขาก็ส่งไลน์มาทุกวันเลยนะคะสิ่งที่เดียเห็นที่แมนส่งมาให้ทุกวันก็คือเขาจะเป็นคนที่เสมอต้นเสมอปลายส่งมาให้ทุกวันไลน์ทุกวันถามทุกวันแล้วก็จะเป็นเวลาเดียวกันระยะเวลา1ปีนะคะเดียก็เลยมองว่าเอ้ย เด็ก เด็กกว่านะแต่เอ๊ะหรือเราจะลองคบเด็กดีอะไรประมาณนี้ค่ะซึ่งระยะเวลา1ปีนะจากที่ เราได้อยู่คนเดียวเขามาห่วงอย่างเงี้ยเอ๊ะหรือว่าเรารู้สึกว่าเขามาเติมเต็มให้ชีวิตเราแล้วทีนี้เดี๋ยวก็เลยแบบลองเปิดโอกาสคุยกับเขาและเลื่อนสถานะจากเป็นเพื่อนนะคะเป็นเพื่อนรุ่นน้องอะไรเงี้ยกลับมาคุยกันเผื่อจะได้แบบมีแฟนเด็กอะไรเงี้ยเหมือนที่เขาบอกว่ากินเด็กเป็นอมตะอะไรนี้ก็อยากลองดูอะค่ะ
ไงไหนบอกไม่ชอบเด็กไงกินเด็กเป็นอมตะบอกแล้วไม่เชื่อเห็นไหม
ก็อยากลองกินเด็กดูบ้างอะ <laughs> ไม่ได้เป็นอมตะ
ไม่มันต้องมีอะไรสักจุดหนึ่งที่ทำให้คุณประทับใจในตัวฉันมันต้องมีบ้างละนิดนึง
เฮ้ยฉันก็สวยของฉันอยู่เงี้ยฉันไม่สนหรอก
เอ้ย ใช่เปล่า จริงเปล่า
ค่ะที่เดียกับแมนรู้จักบริษัท PU Network ก็เพราะว่าเดียได้ดูไลฟ์สดนะคะเขาไลฟ์สดขายกาแฟทีเนี้ยเดียก็เลยสั่งมากินนะคะกินรู้สึกว่าดีนะคะตอบโจทย์เราเราก็เลยสั่งกินเรื่อยๆเป็นลูกค้าประจำวันหนึ่งเขาอยู่ในไลฟ์สดนะคะเขาบอกว่าการเป็นสมาชิกของเขานะคะได้ซื้อกาแฟถูกลงเดียก็เลยตัดสินใจนะคะอยากจะสมัครสมาชิกแล้วบังเอิญว่าบริษัทเนี้ยก็อยู่ใกล้ๆบ้านนะคะก็เลยตัดสินใจเข้าไปบริษัททำการสมัครสมาชิกนี่แหละค่ะก็คือเป็นที่มาของที่เดียกับแมนที่รู้จักบริษัท PU Network ค่ะ
ก็ในส่วนของตัวพี่แมนเองครับ เข้าไปทีแรกก็ยังไม่ได้รู้อะไรครับไปกับภรรยา จนบริษัทจัดคอร์สก็ไปด้วยเรื่องกาแฟที่เขากินเนี่ยแหละครับแล้วเราก็เข้าไปดูศึกษาดูอะไรตาอะไร ที่บริษัท PU ครับไม่ได้มีสินค้าด้านสุขภาพหรือกาแฟอย่างเดียวครับมีด้านการเกษตรด้วยครับมีทั้งแร่ใบหยก เป็นเม็ดทางดินแล้วก็กิ่งทองเป็นฮอร์โมนน้ำทางใบครับ ผมก็เลยมาเปรียบเทียบแล้วก็ มาบวกกับตอนที่ประธานขึ้นพูดครับมันเป็นประโยคสะกิดใจ ไม่มีใครสามารถขับเคลื่อน ผลิตภัณฑ์พวกนี้ได้ทีละ5ตัน10ตันเหมือนแร่ภูเขาไฟใบหยกครับตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้นเลยครับทำให้ผมตัดสินใจเรียนรู้และลงมือทำครับ พอได้มาทำงานที่บริษัทพียูครับจากรายได้ที่ไม่เคยมีไม่เคยได้จุนเจือทางครอบครัวผมทางครอบครัวเดียขนาดนี้ครับปัจจุบันมีเงินเก็บมีรถมีบ้านครับมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีเหมือนคนอื่นเขามีเวลาสุขภาพร่างกายดีครับ นึกจะทำอะไรก็ได้ทำครับปัจจุบันนี้ คือรายได้จาก PU ได้จริงๆครับ และได้มากด้วย มันเหลือเชื่อครับมันเหมือนปาฏิหาริย์ เราไม่คิดว่าวันหนึ่งเราจะมีชีวิตดีได้ขนาดนี้ครับ